สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ มื้อนี้มาอยู่คอกงัวพ่อใหญ่เขียว นี่หน่อยทั้งบ้านห้วยคู่หมู่ 14 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคายเด้อพี่น้องเอ้ย สิมาเปิดราคาขายงัวพ่อใหญ่เขียวมื้อนี้ งัวเต็มคอกอยู่ โอ้ มีแต่งัวใหญ่งัวงามตัวนี้งัวเริ่มไหม ยามแลงยังไงมาเลี้ยงงัวงามงัวใหญ่เถอะ ไอ้เขียวเอ้ย คือบ่จ่อยบ่ส้มบ่สุดเลยเดี๋ยวนี้
ก็เลี้ยงอยู่ที่ละ มี
เอ้ย เจ้าของเพิ่น
แม่ลูกอ่อนแม่น
นี่พี่น้องเอ้ย เจ้าของเพิ่นนั่งเฝ้างัว เอาเฟียงมาให้งัว
มีแม่นี่แหละ จะจ้อยก็มัวอยู่เลย มึงแม่ลูกอ่อน
จักตัวก็บ่พ่อลุงงัวอยู่นี่
10 ตัว
10 ตัว
แม่น
โอ้ เอา หวัดดีนะพ่อลุงเด้อ หวัดดีครับ หวัดดีครับ
ครับผม
เนี่ยเจ้าของงัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตถ่ายทำ อันนั้นว่าสิเปิดราคาขาย ยกคอก จักตัวพ่อลุงไว้นี่ งัว 10 ตัว โอ้ ตัวงัวนะ โอ้ บักเถิกนี่ไหม
งัว 2 ปีกว่า
2 ปีบ่ครับนี่
แม่น
เพิ่นเป็นเวียกเป็นงานแล้วตัวเนาะ
โอ้ย เป็นแล้ว
สร้างผลงานไว้หลายแล้ว <laughs> โอ้ย ตัวงัวเป็นตาเลี้ยงตัวนี้เลย โอ้ งัวขี้ร้ายตัวนี่แม่ คันงัวยามแลงแม่
บ่ได้ขอ บ่ได้
เอา บ่ได้ไปปล่อยเลี้ยงให้ได้ติพ่อลุง
บ่แล้ว ไปก็ไปนี้ ไปหน้าตัวเถานี้
โอ้ ปล่อยเพิ่นย่างหอยแถวนี้ล่ะติ
ครับ สามมื้อสี่มื้อปล่อยทีนึง
เอาฟังราคาจังหน่อยพี่น้อง 10 ตัวเดียวฮ้องพันไปหลายบ่ได้พ่อลุง
15 ละ
โอ้ ความอยากเนี่ยติ เออ ความอยาก ความอยากพี่น้องเอ้ย 150,000 เด้อนี่เด้อ พ่อเขียว
มาเบิ่งว่ามีแต่บักสองหัว
โอ้ย มีแต่พูดอะ มีแต่ความสูงมีประมาณ 140 50 พุ้นดิ
เลี้ยงก็เลี้ยงธรรมชาติ
ธรรมชาติ กินแต่เฟียงสิเลยพี่น้องเอ้ย มาม่าจังสิละ ผู้เฒ่าเลี้ยงงัว
เลี้ยงธรรมชาติ หัวหอกอาหารนี่ กินก็บ่มี
คอกอยู่บ้านอยู่ในบ้านเลยล่ะนี่ บ้านไก่ทงแน่อยู่ เดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนเดี๋ยวขอนำเราไว้ให้ดอก เบอร์ติดต่อ ความอยากเราว่าน่ะ งัว 10 ตัวอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยเขียวเราว่า เออ มาเอาไปเลี้ยงซอยเราเนี่ย โอ้ย แต่บักเดียว บักเดียวเนี่ยก็ เบิ่งเนี่ย 2 ปีติวะลุงนี่ โอ้ย มึง 2 ปีกว่า ท่วมหัวลุงอ้วนหมดเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ยมึงความสูงมันโลดนี่ มาดเพิ่นไม่พูดเถอะวะ พอพันธุ์พอคุ้มฝูงเพิ่น ตัวเดียวนี่ก็คุ้มค่าแล้วตัวนี้ตัวเดียวนี่ <laughs> ตัวเดียวคุ้มค่าแล้วตัวนี้ งัว 10 ตัว เบิ่งแหน่ บ่มีงัวจ่อยเด้พี่น้อง เราเลี้ยงดีอยู่ พ่อใหญ่เขียว แล้วว่าอาหารเสริมหมูอาหารก็บ่มีอีกเทื่อ ไอ้กินแต่มาม่าจังซี่ล่ะติ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาให้เบิ่งกันครับ สวดทรงงงเอว ครับ ครับ เปิดราคาขายงัวให้พ่อใหญ่เขียวก่อนมื้อนี้ยามแลง งัว10 ตัว ห้องไว้150,000หมองยาก เป็นตะเลียงของเราอยู่ตัวละ โอ้ยงัว ย่ำแรงก็ได้กินเพียงดีครับ แล้วว่ามึง อยากทำสุขภาพร่างกายนี่ละ หนุ่มๆคือเขาบ่ไปขายดอกแล้วว่าเสียดายงัว
เรื่องซ้ำนี่ก็บ่ขายว่าคันบ่ปวดบ่เจ็บ
ครับ อย่างน้ำปวดแข้งปวดขาหน่อยเตี้ย อย่างว่าท่านงัว งัวแม่นี่แม่ ตัวแม่ยังตัวผู้ตัวพ่อลุงนี่
ตัวผู้ตัวเดียวน่ะ
ป้าเป็นตัวงัวแม่บ่ตัวนี้ หัว พอคุ้มฝูงเนี่ยเตี้ย โอ้แม่นี่ก็สีงามเดี๋ยวว่าสีแดง แดงค่ำ ฮะ โอ้งัวหลอดตัวนี้ โอ้ควบตัวบ่ ควบตัวมา สีแดงจนแดงจน โอ้ขอท่า พี่ตัวอ้วนๆดีตัวละเนาะ งัวยำแรงก็ได้กินเฟี้ยงก็ได้
นั่นแหละเลี้ยงก็บ่ได้ใช้หยัง
หัวอาหารก็บ่มี
บ่ น้ำตาลก็บ่มีตาลมันนี่
มื้อนี้จักเพิ่นได้ลูกจักลูกจักนั่นเหรอพ่อลุงนี่ แม่เท่าๆแม่มนๆนี่แม่นวลนี่
ลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกว่ะ แม่แดงๆเงี้ยดิ
แดงๆลูกสอง
โอ้ลูกสองแล้ว
นี่ลูกสามนี่
โอ้แม่อันนวลติดเนี่ย โอ้อ่อนซ้อนแต่พอคุ้มฝูงคนนี้เลยเดือน2 ปีมาหวดแต่ว่างัวไหม
2 ปีครึ่งว่าเอาไม่ได้ตัวหรอก
2 ปีกว่า2 ปีครึ่ง เลี้ยงธรรมชาติ ทางนี้อยากย้อนแสงพี่น้องเลย มึงทางหน้าเพิ่นก่อน <laughs> มาโฆษณาขายงัวให้ไปเขียวบ่ลุง เอาอัน เทียเอฟซีทางไกลเพิ่นอยากเบิ่งงัวนำ ผู้เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงก็มี งัวงามๆอย่างเงี้ยจังซี่เขาเจ้ามักอ้วนๆสิว่างัวบ่จ่อยเนาะ
ธรรมชาติแล้วบ่ชอบ
ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวควักกับควักบ้านๆเฮ็ดแบบง่ายๆเด้มึงเงินห้างใส่หญ้าพุ่นโลดวะ <laughs>
คันมันงัวดื้องัวมึนคอกเจ้าจะว่าสิอยู่หั่น
มันสิอยู่มันตี
คอกข้าง
โอ้พอคุ้มพุงนี่แม่ นอกตั้งเพื่อเว่าว่างัว2 ปีไหม2 ปี 2 ปีครึ่ง2 ปี 6 เดือนพี่น้องเอ้ยเนี่ย พอคุ้มฝูงนี่2 ปี 6 เดือน ว่าซาตะเกานี่ แต่บักพอคุ้มฝูงกับแม่ สองแม่สามแม่กับพ่อตัวนี้เงิน140,000 150,000นี่
โอ้
เออ อันนี้พอ10 ตัวเนาะ งัว10 ตัวก็สิมาเอา10 ล้อมาใส่อยู่เด้อพี่น้องไอ้หกล้อบ่เบิดเด้นี่ แต่งัวใหญ่มันงัวน้อยเนาะ ปีละพิกัดทั้งบ้านนั่นห้วยคู่หมู่14ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย ขอกงัวเมียใหญ่หน่อยพ่อใหญ่เขียว ถามหารถ เดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนเดี๋ยวลงมาให้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่งัวเลี้ยงนะครับนี่ งัวเป็นตะเลี้ยง งัวเป็นงัวเนื้อ เลี้ยงง่ายอยู่ อยากนำสุขภาพร่างกายอะแล้วว่า ก็สิแบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงก็ได้ 150,000 บาท ความอยาก พี่เขียวเราว่าต่อรองได้อยู่ดอกมาหอดมาถึงก็ได้ คันสิ100,000อันนั้นไปตัวรถเลยแล้วว่า พี่น้องก็เบิ่งอยากได้ไปเลี้ยงอยากได้ไปต่อก็มีแต่ ให้บ่ถึงหม่องว่าเนาะไปเขียวเนาะ โอ้ยเราก็ว่าไปพันใดดอกพี่น้องเอ้ยราคา100,000นี่ว่าซั่น โอ้เพิ่นนี่แม่กินเฟี้ยง โอ้พอคุ้มฝูงก็งามตัวเนาะ
งัวก็งัวลูกชายงัวเหมือนกัน
อืม
บ่เป็นเหมือนมันแล้ว
อันนั้นแข้งขากับบ่ทกบ่ถอนหยังตัวพ่อลุงเห็นบ่
บ่
ขาดีเบิด แข้งขาดีเบิด รับประกันความแข็งความขาแล้วว่าบ่มีถกมีถอน โอ้ ทั้งขายทั้งอยากขายทั้งเสียดายแล้วว่า
คือเสียดายน้อง
ทั้งอยากขายพี่น้องเอ้ยทั้งอยาก เอาไว้ แต่ว่ามันก็ไปบ่ได้ ต้องยอมรับสภาพร่างกาย
อายุเขาละเจ็ดตัวแล้ว
ครับ ผู้เฒ่า70กว่าเนี่ยมาเลี้ยงงัวแล้วกวนงัวบ่ทันแล้ว
ลงบนตัวอีก
<laughs>
นี่ผมขี่รถซาเล้งเลี้ยงอ้อมทุ่งนะ
เออ
ไปมันคล้องรถเที่ยวน่ะ
ครับ
โอ้ หาคือผมบ่มีดอกเลี้ยงงัวน่ะ
<laughs>
ขี่ซาเล้งเลี้ยงเนาะ
ปีกายยังเปียวหยามยังงัวไหวได้แล้วปีนี้บ่ไป
ไปใส่อันถนนบึ้งๆได้
ครับ พี่ไก่แล้วใส่เครื่องตัดหญ้าไปหาตัดตำบ้าน ทั้งมันตอนบัดดงพี่น้องเอ้ยมาให้งัวก็ได้ปีนี้บ่ไปแล้วว่าไปบ่ได้แล้ว เอา เป็นกำลังแรงใจพี่น้องเอ้ยคนทำงานคนใส่แรงงาน อยู่ในประเทศต่างประเทศก็ได้ ให้โศกมันมานหาเงินหาค่ำก็ได้ ผู้ใดมีทุนมีห้อนอยู่ทั้งเมืองนอกเมืองหน้าหาเงินหาค่ำกับฝากมาซื้องัวให้ผู้ทั้งบ้านเลี้ยงไว้เด้อนี่ โศกมัน ค้าขายง่ายมือก็ได้ เบิ่งงัวราคา150,000โลด โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ยเขียวแล้วว่าโอ้ยโอ้ยเป็นราคางัว ราคางัวก็อยู่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ไปบ่มาดอก เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงอ้วนบ้านนาด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย มันมาเปิดราคาขายงัวให้พ่อใหญ่เขียวพ่อใหญ่หน่อยเฮา ทั้งบ้านลุงอ้วนเวลาบ้านนี้คู่หมู่14หน้าหนังโพธิ์วิสัยหนองคาย ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกันเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โศกมันนั้นพ่อใหญ่เขียวเด้อได้ขายไว้เด้อพ่อรู้เว้ย <laughs> 150,000ก็ได้